ไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่10 Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ โยสวัสดีครับผมชาและตอนนี้เราอยู่เกม Tatakai นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มแรงต่อยหรือว่า strength นั่นเองนะครับนะ เริ่มแรกเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ อันดับแรกคือต้องไปซื้อช็อกโกแลต shake ก่อนนะครับ หรือว่า เวย์โปรตีนนั่นเองนะ ไก่ปั่นเขาเรียกไก่ปั่นนะครับ ซื้อมาเยอะๆเลยนะ โอเคนะครับ มาดูกันก่อนเลยครับว่าการเพิ่ม strength นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือ push up นะครับ push up คือการดันพื้นนะครับ อันนี้จะเพิ่มค่า strength นะครับ แต่น้อยน้อยมากๆนะครับ ไอ้พวกนี้ไอ้พวก push up ไอ้พวก sit up squat อะไรเงี้ย ผมแนะนำให้เล่นในมือถือดีกว่านะ เพราะว่ามือถือมันไม่ต้องมานั่งกด Y กด B นะ มันคลิกได้เลยนะ ต่อไปนะครับ sit up sit up ก็เพิ่ม strength เหมือนกันครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือ glove นะครับ มาดูกันว่า glove ทำอะไรได้บ้างนะครับ กดใช้ปุ๊บนะครับ มันจะเป็นใส่ถุงมือนะ แล้วเราก็ต่อยนวมนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำเลยนะครับ ว่าการต่อยนวมนี่มันได้ strength เยอะมากที่สุดแล้วนะครับ push up กับ sit up นี่มันได้น้อยกว่ามากๆเลยครับเนี่ยไม่ให้ strength นะ ต่อยดีกว่าครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับว่าเทคนิคการเพิ่มค่า strength โดยการใช้นวมเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างครับ วิธีต่อไปนะครับ คือการใช้ช็อกโกแลต shake ผสมนะครับ ผสมกับ glove นะครับ มันจะได้เพิ่มค่า strength เยอะมากนะ กินเสร็จปุ๊บ ให้เราใช้ glove แล้วก็ต่อย ต่อยอีกครับไปกดผิดเมื่อกี้นะการที่เรากินช็อกโกแลต shake นะครับ มันจะเพิ่ม EXP ของ strength นะครับทำให้เยอะ เยอะที่สุดเลยครับ เทคนิคก็คือคุณก็ต่อยไปเรื่อยๆนะครับ พอต่อยเสร็จปุ๊บ ก็ซื้อ glove ใหม่ กินช็อกโกแลตต่อย ซื้อ glove กินช็อกโกแลตต่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ในการเพิ่มค่า strength แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปผมจะมาสอนอะไรนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ
ไอ้เหี้ย